อ๋ออย่า
หลวงพ่ออยู่กุฏิกะห้อง
อย่าเบาเรียกเลขเถอะกูบรรเทาสุขภาพ
หลวงพ่อกระเบิดไหลกัน
เอาจังสิจ้าแก
เอาอีกอย่างจังใด
เอามาล่ำจุข่อยมาเมืองแก่เลขข่อยแน่ข่อย
โอ้ยอยากเด้ออยากเบิ่งหมอลำ
เอาโจโจ
เอาโจโจ
จ้า
บ่ต้องห่วงดอกขนาดนี้เขาเปย์อยู่แล้วไปนั่ง
จัดเอ้ยจัดอันนั้นเวยครูนกับมันดุล จัดเอ้ยจัดอันนั้นเวยครูนกับมันดุลตลมการันดุล
หยุดหยุดหยุด หยุดหยุด
เล่าแม่ ไว้ เล่นแม่นคักเพลงจังเจียกกันเติมเนี่ย บัดเพลงเล่นอยุซุมือนี่สมจังดากสีออกเนี่ยซุมูฮา สั่งเว้ย
เจ้าได้สิมาจดมาจัดจังไดอีตุข่อยว่าแม่นกระเทยเขมิ้นแหม
ไม่ใช่กระเทยกันเติมนี่กระเทยหมอลำเอาหมอลำ
เอาหมอลำ
ไว้
ทำไม มีอะไร
เอา
ฮะ ฟังกันได้ป่ะเอา ฟังกันได้ไหมพี่น้อง สวัสดีประชาชนทุกท่านนะที่มาชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณการสนับสนุนด้วยสำหรับค่ำคืนนี้นะ ไหนใครฟังได้ขอเสียงหน่อยดิ นะคนอื่นเขาอยากฟังกันได้ฟังได้ฟังไปเต้นได้เต้นไปนะเต้นกันได้ไหม ดีมากนะคนอื่นฟังกันได้ทำไมคุณฟังไม่ได้กัน เดี๋ยวมาทุบด้วยโพเดียมเลยเดี๋ยว
นี่แหละนี่แหละเสียงนี่แหละเฮ็ดให้เงินเดือนอบตกูบ่ออกจักเที่ย
เป็นอย่างเงินเดือนเจ้าคือบ่ออก
มันสิออกจังไหนมันไปซื้อเรียดำน้ำเบิดวังหันเนี่ย
นะต้องเรียนให้ทราบไว้ก่อนแต่ผมไม่ซื้อใครจะซื้อผมไม่ทำใครจะทำนะพี่น้องฟังกันไว้ด้วย
ท่านคะ
ว่าไง
ทำไมท่านชอบซื้อเรือดำน้ำคะ
ผมไปซื้อเรือนะหางยาวแล้วมันดำน้ำไม่ได้ ผมเลยซื้อเรือดำน้ำนะฟังกันด้วยกันแล้วกัน โอเคไหม
โอเค
ค่ะ
โอเคนะ บอกไว้คำเดียวเลยพี่น้องประชาชนทุกท่าน ผมไม่ออก
บ่ออกแล้วมึงหยาบอ่ะ
ใครจะว่าไงก็ไม่ว่ากันนะแล้วแต่คนชอบไหนขอบคุณประชาชนที่เลือกผมมันเข้ามานะไหนใครรักผมขอเสียงหน่อย ไหนใครเกลียดผมขอเสียงหน่อยดิ
มันก็ไกลลอยเอ็ดแท้กูอยากเหมารถให้พ่อกับเมียกูมาห่องซอยมึงเด้
แสดงว่าไทยลอยเอ็ดเด่นนี่เนาะห้องอยู่
นะขอบคุณแล้วกันอย่าสุ่มเสียงให้มันเยอะนะเดี๋ยวจะไปด้วยกันเดี๋ยวก่อน
เฝ้าหนีนะ